ชายเข้าฝันให้เงิน 140 บอกจุดขุดเจอไหโบราณพร้อมกระดูกมนุษย์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านตาพรมหมู่ 4 ตำบลยาง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ว่ามีชาวบ้านจากหมู่บ้านโนนตึบ หมู่ 1 ตำบลกุดหวาย อำเภอศรีขอรภูมิ พากันออกมาหาขุดปูตามท้องทุ่งนา หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เพื่อนำไปขายให้กับพ่อค้าแม่ค้า ภายในตลาดเทศบาลตำบลศรีขอรภูมิ โดยในระหว่างที่พากันมาขุดในพื้นที่นา หมู่บ้านตาพรม ซึ่งอยู่กลางทุ่งนาประมาณ 200 เมตร ในระหว่างที่หารูขุดปู ก็ขุดลงไปได้ประมาณ 50 เซนติเมตร เสียบไปกระแทกกับวัตถุแข็งๆใต้ดิน ก็พบกับปากไหโผล่ขึ้นมา ก็เรียกเพื่อนที่ขุดปูด้วยกันมาดู และพากันขุดและยกขึ้นมา อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ชาวบ้านได้พากันทราบข่าวว่า มีคนขุดพบไหโบราณ และพบกระดูกมนุษย์โบราณในไห จึงพากันแห่มาจุดธูปเทียนขอโชคลาภ และพบตัวเลขที่เศษไหเป็นเลข 73 และเงินที่เข้าฝันเป็นเลข 140 และซี่ฟันที่พบจำนวน 9 ซี่ จึงนำไปตีเลขเด็ดในงวดที่จะถึงนี้ โดยมีเลข 140 73 40 และ 79 ตามความเชื่อของชาวบ้าน